โดยสารสามวันมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เขาถามน้องว่าจำนวนผู้โดยสารที่ไม่เสียค่าโดยสาร จำนวนผู้โดยสารที่ไม่เสียค่าโดยสารเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ สี่ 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 สี่ปีไม่เสียค่าโดยสารก็คือเอาสามบวกหนึ่งบวกสองครับคำตอบที่ได้ก็คือหกครับ อ่าคำตอบที่ได้ข้อนี้คือหกนะครับ ตรงนี้ได้หก จำนวนผู้โดยสารนะครับอ่าจำนวนผู้โดยสารสามวัน รวมกันมีค่า กี่คน จำนวนผู้โดยสารก็คือเอาสามบวกสาม บวกสอง บวกห้า สีแดงที่พี่เขียนคือวันที่หนึ่งนะครับวันที่สองก็คือเอาหนึ่งบวกห้าบวกสามบวกสาม และสีเขียววันที่สามนะครับ สี่ บวกห้าบวกสองลองคิดเลขดูนะครับจะได้สามสิบแปดครับ ลองคิดเลขดูนะครับจะได้ทั้งหมดสามสิบแปดครับ ข้อที่ สามครับ ออกแบบอัลกอริทึม ในการหาจำนวนเงิน ค่าโดยสารทั้งหมดสามวัน เขาให้เราออกแบบนะครับอัลกอริทึมนะครับ ของค่าโดยสารสามวัน อ่า น้องก็บอกว่าถ้าเป็นค่าโดยสารสามวันนะครับก็คือวันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนะครับ มีคนเสียเงิน สามคน สองคนรวมเป็นห้าคนครับ เอาห้าคูณยี่สิบครับ แต่หกสิบห้าปีเราเสียครึ่งราคาครับก็ต้องเอาห้าไปคูณสิบ คำตอบที่ได้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบครับ วันที่สองนะครับ วันที่สองมีห้าบวกสามเป็นแปดครับ แล้วก็ห้าสิบเก้าอีกสามอ๋อวันที่สองไม่มีใครครึ่งราคาครับ วันที่สองไม่มีใครครึ่งราคาครับ ปกติให้ออกแบบโดยการใช้ Python ครับ เพราะว่า Python คือภาษาหลักที่เราเรียนครับ แต่เดี๋ยวพี่จะสอนพื้นฐานภาษา C ไปด้วย ตรงนี้ ยี่สิบ คูณด้วย สิบเอ็ด ครับ คำตอบก็คือ สองร้อยยี่สิบ ครับ วันที่สามครับ สามสิบสอง ปี สี่ คน ตรงนี้ ห้า คนกลายเป็น เก้า คน เก้า คนคูณ ยี่สิบ นะครับ บวกกับ สอง คนคูณด้วย สิบ ครับ คำตอบก็คือ สองร้อย รวมค่าโดยสาร สาม วันนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ จบ เนี่ยเขาเรียกว่าโจทย์แนววิทยาการคำนวณ ไม่ใช่ครับ เขาให้ออกแบบอัลกอริทึมคือเป็นภาษาคำพูดครับ โจทย์ไม่ได้สั่งให้น้องทำเป็นโค้ดนะครับ คำว่าวิทยาการคำนวณไม่จำเป็นต้องเป็นโค้ดครับน้อง ไม่ใช่ให้ออกแบบผังงานนะครับ อ่าไม่ใช่ให้ออกแบบผังงานนะ คำว่าอัลกอริทึมไม่ใช่ให้ออกแบบผังงานครับ ผังงานคือผังงาน เขาจะบอกเลยว่าออกแบบอัลกอริทึมโดยการใช้ผังงานครับน้อง ไม่ได้เกี่ยวกับผังงานครับข้อนี้ที่น้องถามพี่มาว่าทำไมไม่ทำเป็นผังงาน เขาไม่ได้ให้ออกแบบผังงานไงคำว่าอัลกอริทึมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผังงานนะครับ อ่า เอาเคลียร์นะ โอเค อ่ะตอบคำถามน้องพีทก่อนครับ โอเคครับ ก็มีคำถามว่า ย้อนกลับไปในเรื่องของโปรแกรมนะครับ ย้อนกลับไปในเรื่องของโปรแกรมครับ การเรียงลำดับเครื่องหมายในโปรแกรมภาษา Python กับภาษา C คือ วงเล็บ สำคัญที่สุด สูงสุด เหมือนในคณิตศาสตร์เลย ถ้ามีวงเล็บเราต้องกระทำกันในวงเล็บก่อน ลำดับที่สองคือ บวกบวก กับลบลบ บวกบวกกับลบลบคืออะไรนะครับ คือการเพิ่มค่าครับ เพิ่มค่าเนี่ยเป็นการ เพิ่มค่ากับลดค่าครับ เพิ่มค่ากับลดค่าครับ เป็นอันดับที่สองครับ เพิ่มค่ากับลดค่าเป็นอันดับที่สองครับ ต่อมาครับ อันดับที่สามครับ อันดับที่สาม อ่าอันดับที่สามนะ อันดับที่สามก็คือเป็นเครื่องหมาย อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะได้เป็นบวกนะครับคูณ หาร แล้วก็หมด สามอันนี้เป็นเครื่องหมายในความสำคัญที่เท่ากันทั้งหมดเลย อ่าสามอันนี้นะครับเป็นเครื่องหมายในความสำคัญที่เท่ากันทั้งหมดเลย นะครับ ต่อมาครับเครื่องหมายอันดับที่สี่ครับ เครื่องหมายอันดับที่สี่ก็คือบวกกับลบครับ และเครื่องหมายอันดับที่ห้าคือต่ำสุดเลย เป็นเครื่องหมายการเปรียบเทียบครับ ก็คือ บวกเท่ากับนะครับ อ่า ลบเท่ากับแต่พวกเนี้ยเราอาจจะไม่ได้เจอนะครับคูณเท่ากับ เพราะพี่ไม่ได้ใช้นะครับสูงสุดก็น่าจะมีแค่สี่ตัวที่น้องต้องถาม เพราะฉะนั้นที่น้องพีทถามว่า เครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายหมดเนี่ย จะทำตัวไหนก่อน คำตอบก็คือความสัมพันธ์เท่ากันให้เรียงลำดับจากซ้ายไปขวาครับ เครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายหมดนะครับมีความสำคัญเท่ากันครับ จบ เสร็จแล้ว อ่า ครับประมาณนี้ ส่วนน้องที่ถามมาว่าเออการออกแบบอัลกอริทึมนะครับน้องจะเขียนคำว่าเริ่มต้นได้ไหมอ่าก็เขียนได้ก็ไม่มีผิดนะครับเริ่มแล้วจบก็ได้นะครับ ไม่ผิดเลย แต่ข้อนี้เขาแค่ให้เราออกแบบเพื่อ เป็นงานของเราแล้วเอาไปเขียนโปรแกรม เท่านั้นเองไม่ต้องระบุขั้นตอนครับผม อ่า เครื่องหมายบวกบวกต่างกันยังไงโอเคเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายบวกบวกต่างกันยังไงเครื่องหมายบวกบวกก็คือการเพิ่มค่าไปหนึ่งครับ อย่างเช่น i บวกบวกอย่างเงี้ย น้องต้องเพิ่มค่า i ของเราไปหนึ่งตัวครับก็คืออย่างเช่นถ้า i เป็นห้า ก็บวกบวกก็จะได้เป็น หก ให้เราทำก่อน ครับ อ่าเพราะฉะนั้นบวกสองตัวไม่เหมือนกับบวกตัวเดียวนะ อ่าบวกสองตัวไม่เหมือนกับบวกตัวเดียวนะครับ อ่าโอเคนะครับ แต่ถ้าบวกกับลบเนี่ยมันคือการบวกลบธรรมดาเลย น้องเข้าใจคำว่าบวกบวกกับบวกลบแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นบวกบวกคือการเพิ่มค่าไปหนึ่งครับ ยกตัวอย่างน้องมีค่า i เป็นห้าน้องเขียน i บวกบวก น้องก็จะ ได้เป็นหก ครับน้องจะได้เป็นหก เขียนหน้าเขียนหลังเหมือนกันนะครับ ลดอ่าถ้าลบลบก็ลดค่าไปหนึ่งอ่ะยกตัวอย่างเลยแล้วกันยกตัวอย่างเลยแล้วกัน สมมุติ i ของพี่ มีค่าเป็นหนึ่งนะ แล้วถ้าเกิดพี่เขียนว่า x เท่ากับ i บวกบวก นั่นหมายความว่า x ของพี่ก็จะมีค่าเป็นสองอ่านี่คือพี่ยกตัวอย่างสถานการณ์นะครับให้ดูเฉยๆ แต่ถ้าลบ ก็ i ลบลบก็จะลดลงเหลือศูนย์ครับ ใครเพิ่งเข้ามานะครับหน้าสองร้อยยี่สิบเก้านะครับหน้าสองร้อยยี่สิบเก้านะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนจะเคลียร์ประเด็นคำว่าออกแบบอัลกอริทึมนะครับคำว่าออกแบบอัลกอริทึมเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเขียนผังงานยกเว้นเขาบอกว่าออกแบบอัลกอริทึมโดยการใช้ผังงาน น้องค่อยเอาขั้นตอนนี้ไปเขียนผังงานครับ